คือเหล่าอัญมณีทั้งเก้าชนิด
อื ม
อัญมณีทั้งเก้าชนิดไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองไล่ไปทั้งหมดเก้าสี
ค่ะ ค่ะ
ล้วนเป็นเครื่องป้องกันอันตรายในของดำๆ Blackmagic ทุกอย่าง
อืม คือมณีนพเก้า
ทุกชนิด อ่าสมมติมีไข้ตอนเย็นนะ
ค่ะ
อ่าพอตอนกลางคืนก็หายเช้าก็ไม่เป็นไรแต่พอเย็นมันเวลาเดียวกันวนรอบปุ๊บเป็นไข้อีกแล้วเนี่ยฉันต้องเป็นไข้ทุกเย็นเลยฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ยอ่ามันจะวนมันจะเป็นนาฬิกาของมันเลยอ่า
อ๋อ ค่ะ
That seems to me can't get enough. Come live it up. Sabes qué pasa when I turn it up.
และสุดท้ายเลยก็คือหัวข้อเรื่องของของอาถรรพ์ข้อที่สาม
อือฮึใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยน่ากลัวมาก
อือฮึ
เพราะว่าเวลานี้เข้าใจผิดกันไปเยอะมาก
แรงที่สุด อือฮึ
ของอาถรรพ์เนี่ยเวลาเวลาพวกเรานะมีใครเขาบอกว่าพี่แอลเนี่ยนะค้าขายดีโชคลาภ
อือฮึ
พี่ต้องมีหินชนิดนี้ไว้ครอบครอง
ค่ะ
พี่ต้องมีเปลือกไม้อันนี้ไว้ครอบครอง
อือฮึ ใช่ๆ
พี่ต้องมีตัวเพชรพญานาคประเภทนี้ไว้ครอบครองอะไรแบบนี้สิ่งที่พูดทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นของดีมีอำนาจอยู่ของมันเอง
อือฮึ ค่ะ
แต่อันที่มันทำมาผิดพลาดศาสนพิธีไม่ถูกต้อง
ค่ะ
มันมีอาถรรพ์ในตัวเพราะมันคือของผิดพลาด
ค่ะ
แต่พอเราได้ครอบครองเสร็จแล้วแทนที่เราจะครอบครองสั่งการมันได้ช่วยเราได้กลายเป็นว่ามันดื้อกับเรามันซนกับเรา
ค่ะ อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นในประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงกุมาร
ค่ะ
อ่ากุมารไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องสมัยนี้นะกุมารเนี่ยหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อหลายหลายร้อยปีตั้งแต่ยุคบางระจันก็มีกุมารนะครับยุคของนะพระอาจารย์หลายๆรูปอย่างเช่นนะหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนี่ก็มีชื่อเสียงเรื่องน้องกุมารอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของความเมตตาที่ท่านมีให้กับทุกๆสรรพชีวิต
อือฮึ
แล้วก็จะมีดวงวิญญาณบางดวงที่ปรารถนาจะร่วมบุญร่วมกุศล
ค่ะ
ก็เกิดเป็นน้องกุมารมาช่วยคนนี้คนนี้ทำมาหากินอย่างเงี้ยแต่ถ้าศาสนาพิธีมันผิดสิ่งที่อยู่ในน้องกุมารจะกลายเป็นอย่างอื่น
อืม ค่ะ อืม
อ่าอย่าลืมนะว่าในภพภูมิที่เราอยู่เนี่ยมีพรหมนะครับมีพรหมนะมีเทวดามีมนุษย์อ่าพวกเรามนุษย์
ค่ะ อือฮึ
มีเปรต
ค่ะ
มีอสุรกาย
อือฮึ
มีสัตว์นรกมีสัตว์เดรัจฉานมันจะมีหลายอย่างที่เป็นอธิสมานกายสิงสู่ในของต่างๆได้เพราะนั้นเวลาเราได้ของอาถรรพ์มาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปอย่างชัดเจนว่าทำด้วยพิธีอย่างไรทำโดยใครทำเมื่อไร
อืม ค่ะ
ของนั้นไม่มีเสียดีกว่าไม่เอา
อืม
ไม่มีเสียดีกว่า
เออ
เนี่ยอย่างอย่างสาลิกาลิ้นทองเนี่ยเอาได้มาแต่แต่ได้มาแบบเพื่อนให้
อา อะฮะ
ผู้ใหญ่ให้คนนู้นคนนี้หวังดีให้แต่เราไม่รู้ที่มาที่ไปพอเราถามคนให้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม อ๋อ
คนให้ก็ไม่รู้เขาได้ได้ต่อๆกันมาอันเนี้ยไม่มีเสียดีกว่าถ้าชอบสายนี้ต้องปราณีตนิดนึง
อืม เราควรไม่ อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าต้องไปดูว่าเขาทำมาจากใครหรือไปในที่เลยไปในที่เลยว่าวันเนี้ยเขาฉลองโบสถ์วัดนี้มีการปลุกเสกตัวหวายตัดลูกนิมิตอ่าหรือมีการปลุกเสกยันมหาลาภ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
โดยพระเกจิที่มาตัดหวายเจ็ดเจ็ดสิบเก้าลูกอ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกชัดเป็นของของสายขาว
อื ม ค่ะ อ๋อ อือฮึ
นะที่เราครอบครองได้แต่ถ้าคุณครอบครองของอาถรรพ์ที่มันมันสั่งได้เนี่ยคุณต้องรู้ครูบาอาจารย์ว่าใครเป็นคนกำกับ
ค่ะ
ถ้าส่งต่อกันหลายๆมือเนี่ยผมบอกเลยว่าอันตราย
อืม
บางครั้งเนี่ยเขาเคยสั่งของนี้อันนี้มีเรื่องจริงที่เป็นลูกค้าผมนะ
ค่ะ
ผมก็แก้ไปสายหลายคนแล้วคือของเนี่ยเขาเคยสั่งให้ไปทำชั่วมาตัวลักษณะของตัวว่านว่านชู้เขาก็ใช้งานมานะครับใช้งานมาในการไปทำให้ผัวเมียคนอื่นมาเป็นของเรา อันนี้เรียกว่า
อืม
black ก็ยัง dark ก็ยัง
อือฮึ ดาร์กเลยค่ะ
มืดแล้วนะ
มืดเลย
อ่าทีนี้พอของนี้เขาทำสำเร็จ
ค่ะ
ทำได้ได้ช่วงได้ของมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะกินวิญญาณเราเป็นอาหารกินบุญกุศลที่เรามีเป็นอาหาร
กินวิญญาณเจ้าของ
ใช่ของทุกอย่างเนี่ยในโลกเนี่ยกินอาหารทั้งทุกทุกอย่างเลยเรากินแม่ข้าว
กินค่ะ
อ่าเทวดาก็กินบุญ
อืม
เปรตก็กินบุญที่เราอุทิศให้
ค่ะ
อสุรกายก็กินบุญที่เราอุทิศให้
ค่ะ
เดรัจฉานกินอาหารทั่วไปไฟน้ำลมดิน
ค่ะ
เราอุทิศให้มันมันไม่รู้เรื่องสัตว์นรกกินบุญที่ญาติอุทิศให้
ค่ะ
อันนี้คือกฎของกฎแห่งกรรมจักรวาลแต่พอเป็นของที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ยเขาจะกินกุศลเจ้านายเขา
ค่ะ อือฮึ อืม
ถ้าเจ้านายไม่ทำบุญของมันจะเริ่มกินอายุไขตามลำดับตามพระคัมภีร์โบราณเลยนะ
อืม
เหมือนเจ้านายคนนี้ได้มาแล้วแบบใช้พร่ำเพรื่อมาก
อือฮึ
ใช้พร่ำเพรื่อมากน้ำมันพรายว่านชู้ว่านมหาเสน่ห์ว่านผัวหลงอะไรก็แล้วแต่พอกำกับมากๆเข้าปั๊บมันจะเริ่มไม่ได้ผลช่วงท้ายๆ
แล้ว อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ช่วงกลางๆแล้วคนที่ถือของอยู่จะรู้สึกว่าฉันถือต่อไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
อันตรายแล้วไม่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 เอาแล้วรู้สึก control ไม่ได้แล้วเขาก็จะต้องปล่อยจากสิ่งเนี้ยไปให้คนอื่นตอนปล่อยให้คนอื่นทำยังไงให้คนคนนั้นรับไปแบบเปิดใจรับอ่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ ปล่อย อืม
เขาก็ต้องบอกว่าดีมากน้องอันนี้มันสุดยอดอันนี้นะมันช่วยพี่มาจริงๆคือเขาจะเอาออกจากตัว
ดี อืม ค่ะ เอาออกจากตัว เพราะถ้าของดีที่มีประโยชน์กับเขา
อืม
เขาคงไม่ให้ใคร
ถ้าถ้าเขาบอกความจริงเราก็ไม่เอาดิใช่ไหมอ่ะนี่ดีมากน้องพอเขาออกปุ๊บฉันดีขึ้นเลย
เออใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าตัวตัวสูบบุญกุศลสูบอายุไขมันมันออกไปแล้วก็ไปสูบคนใหม่
เออ ออกไปแล้ว ค่ะ
คนใหม่พอมันเจอบุญกุศลชิ้นใหม่ที่กำลังมีมีอยู่มีกุศลดีกำลังเฮงอยู่อะไรเงี้ย
อะฮะ ค่ะ เออมันก็ยัง มันก็ช่วย
เขาก็ทำงานให้เพราะเขามีอาหาร
อา อะฮะ
เราก็รู้สึกเออได้ของมาดีเนาะ
โอ้ของดีอา
พอสักพักหนึ่งบุญกุศลเราโดนมันกินไปหมดเราก็เริ่มจะเอาอันนี้ออกจากตัวเหมือนกัน
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นไอ้ประการที่สามเนี่ยอยากเล่นเล่นสายขาวดีกว่า
ค่ะ
เล่นเอาแบบที่แบบหวายตัดลูกนิมิตเราไปทำบุญครั้งนี้มีพระอุโบสถเกิดขึ้นเออเล่นเล่นสายขาวไปเลย
อะฮะ คิดว่า ค่ะ อ๋อ เวลางานวัดเนี่ยเขาจะมีตัดลูกนิมิต ใช่ไหมคะ
ใช่
มีทั้งหวาย มีทั้งมีด เอ่อ ถ้าถ้าเราทำบุญแบบเราจองมีด
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเนี่ยใช่เลยสายขาวเลยเนี่ย
ใช่ไหมคะอ๋อ
อืม
เราจองมีด เพราะว่าเขาจะมี เอ่อ มีดประทาน มีดลูกที่เท่าไร อะไรอย่างเงี้ยพี่แอลก็ทำบุญไป
ใช่
แล้วก็ได้มีดมา มาไว้ในห้องพระได้
ใช่ ใช่
แล้วเกิดว่าแบบกิจการการค้าอะไรดีหมด แล้วคนรู้ว่าเราไปทำบุญแล้วได้มีดมา แล้วมาขโมยมีดเราไปล่ะคะ
อ่าคือคนที่ปรารถนามีดของเราเนี่ยจิตที่เขาคิดเนี่ยเป็นจิตมืดแล้ว
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถครอบครองสว่างได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาขโมยมีดเราไปเนี่ยนะมีดเราก็ไม่สามารถเปล่งแสงสว่างให้กับเขาในในในเป้าหมายของเขาได้
อือฮึ อืม
ยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เนี่ยโดยทั้งตัวผมเองครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีครอบครองอยู่ก็คือเหล็กไหล
อือฮึ
นะเหล็กไหลเนี่ยเป็นของที่เรียกว่าเป็นวัตถุกายสิทธิ์สายขาว
อืม
นะใครใครเข้าใจว่าเหล็กไหลเป็น Blackmagic ไม่ใช่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะตามธรรมชาติมีหลักๆที่เราใช้เห็นกันบ่อยๆก็คือหนึ่งเหล็กไหล
ค่ะ
สองประหลอดดิน
ปรอทดิน
ประหลอดดินใช่ครับแล้วก็สามก็คือบรรดาหัวไพลหัวพืชที่มีลักษณะพิเศษ
ค่ะ อือฮึ
พวกนี้พวกนี้ก็คือว่านนั่นเอง
ค่ะ
อ่าหัวไพลหัวพืชต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษ
อืม อือฮึ
อายกตัวอย่างเหล็กไหลเนี่ยสมมุติว่าเราไปปฏิบัติธรรมพระพระธุดงค์เนี่ยท่านมีบุญญาธิการมีกุศลไปปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิไหลมาอยู่ตรงหน้าเองไม่ต้องตัดไม่ต้องเรียกไม่ต้องเชิญไม่ต้องล่อถ้าคนที่เขามี
อือฮึ
Blackmagic เขาต้องเอาน้ำผึ้งไปล่อเอาเส้นผมไปตัดไปต้องเชิญไปต้องซุ่มดูว่ามันจะไหลมาตรงไหน
อือฮึ อือฮึ
สวดมนต์อธิษฐานเมตตาใหญ่ปุ๊บเอาเส้นผมตัดชุได้เหล็กไหลมาอันนั้นคือ Black Magic
อืม
แล้วต้องเอาเอาพุทธคุณใส่ไว้เรื่อยๆไม่งั้นเขาหายแต่ถ้าเป็นสายขาวพระธุดงค์
อือฮึ ค่ะ
พระป่าเข้าไปทำบุญกุศลตามป่าตามถ้ำเขาถึงบุญญาธิการเขาไหลมาอยู่ตรงหน้าในบาทพระเลย automatic เลย
อื ม
นึกภาพออกไหม
ค่ะ
ทีนี้พอมีคนรู้ว่าพระรูปนี้มีเหล็กไหลปรากฏแล้วพระท่านไม่ใยดีในสมบัตินี่
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใยดีในลาภไม่ใยดีในสมบัติ
ค่ะ
ไม่ใยดีในสิ่งใดท่านปฏิบัติได้ใช่ไหม
อือฮึ
ก็ไปขโมยเหล็กไหลท่าน
อืม
คนที่ไปขโมยเหล็กไหลท่านก็ย่อมได้เหล็กไหลนั้นมาแต่เหล็กไหลก็หายไปในเวลาถัดไป
อือฮึ
เหล็กไหลก็อันตรธานคือไม่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่อยู่กับคนที่ไม่มีของดี
ค่ะ
ก็จะอยู่กับคนที่มีปุญญาธิการนึกภาพไหม
อ๋อ นึกภาพออก
เพราะนั้นเราได้ไอ้หวายตัดโลกนิมิตมาเพราะเราเห็นในบุญกุศลของการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาที่จะสร้างโบสถ์แห่งนี้ให้ให้มีพระได้บวชใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
อ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราเข้าใจเป็นของเราแต่คนที่มาขโมยของเราเขาไม่มีความคิดเหมือนเรา
ค่ะ อืม
จึงไม่ได้กุศลนี้จึงไม่ได้ฤทธิ์อำนาจนี้ไง
ค่ะ อ๋อ ก็คือเขาก็จะ ถึงแม้จะได้หวายไป หรือว่าได้มีดตัดลูกนิมิตไป แต่ก็บุญกุศลที่ ที่คนทำจริง ๆ เนี่ยตั้งใจ ก็จะไปไม่ถึงคนที่ขโมยของ
ใช่เพราะนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็คือบุญเนี่ยมันเป็นของส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
กัมมะปฏิสรโนกัมมะทายาโทกัมมะโยนีทุกๆอย่างมันแชร์กันไม่ได้
อือฮึ
อ่าอาจจะได้แค่กดไลค์ชื่นชมแต่กดแชร์ไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
นะเพราะนั้นของของที่เป็น Blackmagic ประการที่สามเนี่ยก็เตือนท่านผู้ชมว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณชอบชื่นชอบยุคนี้มีเยอะมาก
อือฮึ อืม ใช่
และยุคนี้ก็มีใหม่ๆเยอะมากถ้าคุณรักเนื้อรักตัวรักครอบครัวรักคนรักรักความเจริญถ้าจะใช้ใช้แบบเอารู้ที่มา
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้เอาสีขาวไปเลย
ถ้า ค่ะ
นะไม่ใช้ก็ได้นะหรือถ้าอยากเล่นเล่นสีขาวไปเลยแต่ถ้าอยากเล่นสายแบล็คเนี่ยอย่างน้อยๆคุณต้องรู้ข้อดีข้อเสีย
อือฮึ
ที่จะต้องแลกกัน
ค่ะ
นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกระบวนการเรื่องของการโดนของเนี่ยสรุปอย่างนี้ว่าถ้าคุณมีศีลห้าสมบูรณ์นะให้ทานด้วยรักษาศีลด้วยแล้วก็รู้จักทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ของป้องกันตัวเนี่ยจริงๆก็คือพวกกลุ่มอัญมณีนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกถ้าเราเลือกไม่เป็นเลยก็เอาครบ
ก็นพเก้า <chuckles>
นพเก้าเลยนะอันนี้แน่นอนเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวเราถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ให้เอาสว่างไปลบล้างความมืด
ค่ะ
อย่าได้วิ่งหาความมืดมาแก้ความมืดไม่มีวันจบ
ความมืด อือฮึ
นะครับ
วันนี้นะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมครูมณี Channel ในช่วง อี พี นี้พี่แอลว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเรื่องที่บางทีแบบเราก็คิดไม่ถึง
อืม
แล้วก็มากระจ่างใจวันนี้ว่าถ้าเราจะไล่ความมืดเนี่ย
ยังมองไม่เห็น อ่า
เราต้องไล่ด้วยความสว่างนะคะ อย่าเอาความมืดมาทับถมความมืดแก้ไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แอลและอาจารย์มงกุฎต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Moonlight cruise. That seems to me can't get enough. Come live it up.